หนึ่งสวัสดีค่ะ นี่เรามากินคอลลาเจนนะเมื่อกี้ชงมะม่วงไปแล้วแม่งไอ้ปูชงไม่สวย พี่จะชงใหม่ เมื่อกี้เป็นลิ้นจี่ใช่ไหม
ลิ้นจี่
อ๋อเมื่อกี้ลิ้นจี่ ตอนนี้เป็นบักม่วงบักม่วง เอาบักม่วงนะบัดทีนี้ ม่วง ใน Shopee อ่ะลดเยอะมากเลยทุกคน ไปซื้อเถอะกูขอร้อง แม่ง
ซื้อใน Shopee
ไปซื้อก่อนกูจะปรับราคาค่ะ เพราะว่ากูจะปรับแล้ว เพราะว่ามันจะมีไซส์เล็กมานะทุกคน จะปรับเป็นไซส์เล็ก ลูกค้าบ่นน่ะ ลูกค้าบ่นให้ว่าอุ้ยพี่มันได้เยอะเกิน กินกว่าจะหมดเดี๋ยวพี่ก็จะได้สั่งพี่ เออกูเดี๋ยวกูปรับลงเหลือ เป็นเท่าไหร่นะ250 กรัมเหรอหรือ300 กรัมอะ เดี๋ยวจะปรับลงนะคะ ทุกคนให้ราคามันถูกลงด้วย จะได้ซื้อกันง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะเราก็ชงชงชงน้ำเย็นมันก็จะละลายช้านิดนึง